สวัสดีพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับมื้อนี้จะพาขึ้นไปชมบรรยากาศเทิงพุ้นละ ภูเขาพนมดงรัก ทางไปจุดผ่อนปรนช่องอานม้า ไปกันเลย
บ่มีดอก ดกคือของเขาเจ้า
โอ้ เสาไฟมันจุไว้หลาย แต่ว่าไปใส่ซื่อน้อง ไปใส่แถวนากูอีกเด้อ
ไปสองทางบ่
มันเต็มเสยไปลุก ลุกคักเลยนี่ คนเฮ็ดมันบ่มี สิเฮ็ดบ่ได้เนาะ โอ้ย ดินเหนียวซ้ำเนี่ย ดีไปยังเลย
ไปปลูกต้นไม้แล้วดินงาม
มันขี่มอไซค์ขี่อยู่นอกเส้นบ่ได้บ่
บ่ บ่ถนัด ย่านแว่ใส่กองหินเขาเจ้า
โคตรเว้ย
พุ้นแล้วลาดยางแล้ว สังสิอาดลาด หินตะปูจริงๆ
เฮ็ดถนนอยู่มุกดาหารบ่
เออ
งาม
เนี่ย
โอ้ งามเหมือนกันได้เฮ็ดแล้วนี่ โอ้ บ่ป่าไม้ แต่เฮาเป็นสวนไม้ว่ะ
นี่พอยายสายเป็นว่าโล 700 เขาห้ามขุดดิน เบิ่งสิห้ามได้อยู่บ่ เขาบ่ซื้อมันก็แล้วเนาะ
เท่านั้นแหละ
มันขุดดินมันบ่ซื้อหัวมันเท่านั้น เขาโล 700 แล้วเขาห้ามขุดดินนำ ทุกปีตะเกียกกินมาเว้ย 10 โล เอ้ย โลหนึ่ง 10 มันล้างเอาเด้ 5 ขีด
10 โลได้ 7 โลแล้ว
เอาเกียกดินไว้ลอยแหละ
โอ้ย ขี้มัน ดินมัน
มาฮอดนี่ก็บ่เฮ็ดให้มันขยายท่อกัน ก็เทิน โจยกินงบประมาณปีหน้าอีก อีกบ่พอ 100 เมตรซะนี่นี่
500 เมตร
แทนที่สิให้มันทอดทะลุใส่กันก็บ่ ยังสิจ่งไว้อยู่
ปีหน้าสิได้กิน
เป็นโครงการมันเด้ จ่งไว้กินทีเล็กทีน้อย เงียบๆ ว่างๆ แจ้งโป่ง วังเวงว่างๆ แท้
สิแม่นบ่จ๊ะ
ค่อยบางหั้นนะ แกงเห็ดเผาะ กำลังอีก 30% อีกสักครู่ ได้แน่นอน
อุ้ย ขนาดก็โคกันห่างแล้วเนาะ
อัปเดตได้มันก็ต้องได้
เป็นมานี่ให้นะ อัปเดตได้ก็ได้เนี่ย
เพราะว่ามันต้องอัปเดตอยู่เรื่อยๆ นะ เฮาอัปเดตในรหัสบ่ได้ เขามาเพจสตอใหม่ เขาไปอ่านพิมพ์ชื่อมันหั้นกับมันให้อัปเดต ได้ 39% บางเทื่อมันให้อัปเดตในแอปมันเลย
แต่ก่อนก็หาบ่ได้แอปมันนั่นล่ะ
เขาแอปบ่ได้ มันก็ให้อัปเดตใหม่
นั่นล่ะ ก็จั่งว่ามันจน
แต่มันเอาบ่ได้ เฮาก็เข้าไปเพลย์สโตร์
แอปบ่ได้ สิอัปไส จั่งก็จั่ง
ก็เข้าไปเพลย์สโตร์ใหม่ ไปตั้งค้นหาใหม่ ค้นหาแอปมันใหม่ ก็เฮามีอัปเดตใหม่ก่อน
พิมพ์ชื่อเลยบ่
แม่น
BAC
BAAC นั่นนะ ก็มีเบิ่งโลโก้ของมันก็เอาไปอัปเดต โลโก้ ธ.ก.ส. เป็นเปลี่ยนบางๆ จังโป่งจังเปงบัดหนึ่งเว้ย เป็นสิบ่คือ สะบัดหนึ่ง
แต่มันกดมาอยู่นะ
ปกตินะเห็ดเผาะนี่มันมาหลายขนาดนี้
เห็ดเผาะสิมีติ
มีครับ สายไปเมื่อก่อนโลละ 700
โอ้ย
เขาห้ามทุกดินว่าซั่นเนาะ
แต่โล 200 ก็บ่แพงบ่แฮง
700 มันจะซื้อเนี่ย 3 โลบัดนี้ เฮ็ดสิ้นหลอดกินจะบ่ดีกว่าบ่
โอ้ย ก็ดีกว่า
เฮ็ดส้มไปสิกินหยังก็ไปซื้อเห็ดเผาะโลละ 700 แซ่บหม่องใด
แซ่บหม่องใด
เห็ดเผาะก็เน่าๆ ซ้ำบางเทื่อ บ่เห็นข้างในมันเด้ บักเห็ดเผาะ ข้างนอกนิ่มๆ แต่ข้างในมันแหลปีๆ มันเน่าแล้ว คือมีคนอยู่ มีแต่ทหาร
ฟอร์จูเนอร์คันหนึ่ง
มีคนอยู่จักคน มีแต่ทหาร
คันที่สองกำลังสิ
ทหารพลาลาน ทหารพลาลาน ฟอร์จูเนอร์รถเจ้าหน้าที่เขาบ่จัก
เจ้าบ่แจ้หรอก
จอด จอด เอา จอด
ตัวนี้มันยังบ่ได้ใส่รหัสแล้วนี่ เขาเบิ่งบัญชียังได้ใส่
โอ้ยซอยจุเฮ็ดพอบ่
เฮ็ดแต่สา
โอ้ยยามนี่คือมันเขาหาคนมากองกองแกงใส่ดีแท้ โอ้ไปก่อนเด้อหลวงปู่หลวงตา หลับก่อยซอยเฮ็ดเพาะ
โอ้มันอัพอุบลไหนที่สันนี่
ฮะ ต้องอัพไหม แต่เป็นแบบนี้ ถ้ามันเขาระบบเขาแอปบ่ได้เลย มันบอกมันบ่
โอ้ยเป็นว่านี่เฮิงเลยนี่
มันบ่ให้อัปเดตเฮาเอามาเขาละ Play Store โหลดอัปเดตใน Play Store พิมพ์ชื่อมันขึ้นเห็น โลโก้ของมันก็ไปติดตั้งเอาไปอัปเดต
หนังสือขึ้นมา
แม่น เห็นโลโก้ธกสก็อัปเดตลงเลยมันมีให้อัปเดตอยู่หั่น คือหลายแท้คนน้ำเด่นส่งน้ำเด่นนี่
วานบ่มี มันก็ไล่ลงมาบ่
ยาคะเนียยาคะเนียบ่มีน้ำกิน บ่เคยอัปเดตจักเทื่อที่ซั่นนี่
บ่
อัปในช่วงก็บ่เคย
บ่
โอ้ยนี่ผิดปกติอัปเดตทันที เป็นนาทีสองเทื่อสองเทื่อสองเดือนเที่ยงมันเป็น ไม่อัปอยู่เรื่อย บ่อิหยังก็สร้างแอปต้องอื่นคือเป็นคืออันนี้
มันเป็นมาแต่ก่อน ตั้งแต่เดือนมีนาพุ่นเด้ ปลายเดือนกุมภามันเป็น เลยตรวจเช็คยังบ่ได้เลยแต่ว่าไปกดเงินได้อยู่ เงินเข้าเงินออกบ่ฮู้
เบิ่งในแอปบ่ได้
มันมาแนวนี้ได้ คันมันบ่ได้มันมาปึ้งมาลัดหน้าโลดเห็นบ่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เกิดข้อผิดพลาดเกิดข้อผิดพลาดเลย
ขออภัย เครือข่ายไม่ ยังเนาะ
มันบ่ปึ้งมาลัดนี่จังได๋ก็ได้โอนก็ได้เบิ่งบัญชีก็ได้
อยู่เสื่อมกับพวกปิ้งปิ้งซุมหาก็ได้
รหัสบัญชีก็6ตัว
มันรหัส8ตัวเพิ่นเนี่ย
อาจจะเข้าเบิ่งบัญชี
โอ้6ตัว
หกคนนั้นล่ะจาก4มาเป็น6
6ตัวรหัส6ตัว สิโอนนั่นด้วยดีต้องไปยืนยันรหัสอีกทีหนึ่งเนี่ย
ต้องยืนยัน
เติมเงินคือกัน ถ้าบ่แม่นกดบ่ถือมันก็บ่ให้โอน บ่แม่นเจ้าของ
บ่ให้โอนบ่ให้เติม
บ่ให้เอิ้นบ่ให้เติมบ่แม่นเจ้าของ ถ้ากดถือจะเป็นเจ้าของจะให้ อนุมัติ ยืนยัน ว่าตัวจริงบ่ <laughs> ขั้นตอนก็บ่ให้
แต่ว่าดีของเขาเลยเนาะ
กดหมุนของพอ3 4มันล็อกจ้อย
ฮะ
ฮะ
เคยบ่เนี่ยมันดีเก่งของเขาอยู่
เออกดผิดพอ3 4มันล็อกได้บาดนี่
ไม่รอแล้ว
ล็อกนะฮะเจ้า น่าว่าคนอื่นเอาไปใส่น่ะนะ ป้องกันดีคือหยัง
แล้วเจ้าของก็สิลืมคักแท้แม่นบ่ล่ะ ว่าเจ้าของนี่ล่ะตัวลืมคัก
ถ้าเจ้าของกดทีเดียวก็ต้องได้ โอ้โห
โอ้ เห็นทาง เห็นช่องทางแล้วบาดนี้ เจ๋งปิ้งเลย โอ้ย มันผิดพลาด ผิดพลาดอยู่หั่นแหละ จะสิมา ธ.ก.ส. ได้ยัง
เป้าหมาย
มากับ ธ.ก.ส. โลดแล้วว่า เอาบัตรประชาชนมายืนยันพอ แต่ก่อนนั่นบ่ ของพ่อใหญ่หมานี่ก็เป็นเด้ ช่วงนี้ก็เอาบัตรประชาชนมายืนยัน
นี่แบบมายืนยันเองใหม่นี่
นี่ละ เป็นแบบนี้ละ
เขามาอัปเดตใหม่ก็แล้วไป
แล้วไป
บาดบ่ต้อง
บ่ต้องเว้า ธ.ก.ส.
บาด ธ.ก.ส. อัปเดตเองโลด
อัปเดตเองโลด
แป๊บเดียว บ่เสียเวลายาก
แม่น อยู่เฮือนแฮงเน็ตหลายซ้ำ
ถ้าเน็ตแฮงไปเร็ว มันช้าเลย รอสัญญาณ
ตีนภูอีกต่างหาก
ตัวหั้นมันนั่น บ่ได้โหลดแอปใหม่ตัวนี้ มันอัปเดตในนี้เลย เขาแอปมันเข้าบ่ได้ มันให้อัปโหลด บ่ได้เข้าเพลย์สโตร์ ตัวนี้มันโดนที่มันเข้าเพลย์สโตร์ใหม่
มันมีช่วงหนึ่งอยู่ว่าให้อัปเดต ก็โอเค ช่วงสองบ่ได้ว่าเลย บาดนี้แต่ผิดพลาด
แต่ขออภัยผิดพลาด